รู้หรือไม่ Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor หนึ่งในสุดยอดเครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดของกองทัพอากาศสหรัฐตกไปแล้วกี่ลำ แล้วทำไม ถึงไม่สามารถผลิตต่อไปได้อีกแล้ว เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมีราคาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ส่วน เอฟ สามสิบห้า ที่กองทัพอากาศไทยเคยดีลไว้ จะมีราคาลำเปล่าอยู่ที่ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท อาจดูเหมือนไม่แพง และอาจดูเหมือนเอื้อมถึงได้ง่ายกว่า แต่จริงๆแล้วเป็นราคาเครื่องเปล่า ที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆในการฝึก เพื่อให้เครื่องบินสามารถทำการบินได้นั่นเอง โดยรวมแล้ว เอฟ สามสิบห้า จะมีราคาเฉลี่ยโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ส่วนโครงการที่สหรัฐกำลังพัฒนาขึ้น นั่นคือเครื่องบินรบยุคที่ หก ที่อาจจะมีราคาเป็น สอง เท่าของ เอฟ สามสิบห้า และจะกลายเป็นเครื่องบินรบที่มีราคาแพงที่สุดเท่าที่กองทัพอากาศเคยมีมา Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่นั่งเดี่ยว สอง เครื่องยนต์ ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม ปี สองพันหก ในชื่อ เอฟ ยี่สิบสอง เอ แม้ว่าเดิมทีนั้น กองทัพอากาศสหรัฐมีแผนจัดหาทั้งหมดมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ลำ แต่ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงมาก ทำให้ลดการผลิตลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำเท่านั้น เนื่องจากต้นทุนการผลิตที่สูงมาก และในขณะนั้นได้มีการเริ่มโครงการพัฒนา เอฟ สามสิบห้า ที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย และคาดว่าจะมีราคาถูกกว่า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ขึ้นสายการผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันสิบเอ็ด จำนวนการสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำ โดยเป็นเครื่องทดสอบ แปด ลำ และเครื่องผลิตจริง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ ที่เข้าประจำการในปี สองพันเก้า เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเอ็ด Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ลำที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที่เป็นลำสุดท้ายได้เสร็จสิ้นการทดสอบและถูกส่งมอบในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบสอง F-22 Raptor เกิดอุบัติเหตุตกมาแล้วกี่ครั้ง อุบัติเหตุครั้งแรก ระหว่างการขึ้นบินที่ฐานทัพอากาศเนลลิส รัฐเนวาดา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ ซึ่งนักบินสามารถดีดตัวออกได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่เครื่องจะชนกระแทกพื้น การสอบสวนพบว่ามีระบบไฟฟ้าขัดข้องชั่วครู่ ก่อนจะขึ้นบิน ทำให้ระบบควบคุมการบินทำงานผิดปกติ ดังนั้นการออกแบบเครื่องบิน จึงได้รับการแก้ไข เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในเวลาต่อมา ต่อมาในปี สองพันแปด พบว่านักบิน F-22 Raptor นั้นมีภาวะไฮปอกเซีย หรือภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ทำให้รู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นที่ระบบส่งออกซิเจน ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันเก้า F-22 Raptor ประสบอุบัติเหตุตกที่ สามสิบห้า ไมล์ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ด ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ตกที่บริเวณทะเลทราย ส่งผลให้นักบินทดสอบของ Lockheed Martin เสียชีวิตลง การสอบสวนของกองทัพอากาศพบว่านักบินหมดสติไปชั่วครู่ ในระหว่างการซ้อมรบแบบ high-G หรือ g-LOC โดยนักบินเสียชีวิตในระหว่างการดีดตัวออก การตรวจสอบไม่พบปัญหาของการออกแบบ ครั้งที่ สาม ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบ F-22 Raptor จากฐานทัพร่วม เอลเมนอฟริชาสัน ที่รัฐ阿拉สกา ทำให้นักบินเสียชีวิต ในระหว่างการสอบสวนพบว่าสาเหตุมาจากปัญหาระบบควบคุมออกซิเจน บนเครื่องบินหยุดทำงาน พบสภาวะเครื่องยนต์ร้อนเกินลิมิต ทำให้ระบบควบคุมสิ่งแวดล้อม หรือ อี ซี เอส และ โอ บี โอ จี เอส ปิดตัวลง ทำให้นักบินขาดออกซิเจน แต่คณะกรรมการกองทัพตัดสินว่านักบินผิด เนื่องจากเขาตอบสนองอย่างไม่ถูกต้องในการไม่เปิดใช้ระบบออกซิเจนฉุกเฉิน แต่ภรรยาของเขาฟ้องบริษัท Lockheed Martin โดยอ้างว่าอุปกรณ์มีความบกพร่อง หลังจากการพิจารณาคดี มือจับควบคุมระบบออกซิเจนฉุกเฉินได้มีการออกแบบใหม่ ถูกแทนที่ด้วยระบบออกซิเจนฉุกเฉินสำรองอัตโนมัติ หรือ เอ บี โอ เอส แทน ครั้งที่ สี่ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง ในระหว่างภารกิจการฝึก F-22 Raptor เกิดอุบัติเหตุตกทางทิศตะวันออกของฐานทัพอากาศทินดอลในรัฐฟลอริดา นักบินสามารถดีดตัวได้อย่างปลอดภัย และไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ การสอบสวนระบุว่ามีสายไฟฟ้าขาด และพบจุดของเหลวในสายไฮดรอลิก ทำให้เกิดไฟไหม้ที่ระบบควบคุมการบิน ครั้งที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ที่ฐานทัพอากาศเอ็กลิน ในรัฐฟลอริดา F-22 Raptor ประสบอุบัติเหตุตก ในระหว่างภารกิจการฝึกตามปกติ หลังจากการบินขึ้นได้ไม่นาน นักบินสามารถดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย สาเหตุของการตกเกิดจากข้อผิดพลาดหลังจากการทำความสะอาดเครื่องบิน ส่งผลให้การอ่านค่าของเซ็นเซอร์ข้อมูลทางอากาศผิดพลาด F ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำยุคและมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ความสามารถในการหลบหลีกที่เหนือชั้น และความสามารถในการต่อสู้แบบ dogfight ที่ยอดเยี่ยม ได้กลายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกำลังทางอากาศทางยุทธวิธี ของกองทัพอากาศสหรัฐ ประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ทำให้เกิดขีดความสามารถในการรบที่ก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดสำหรับเครื่องบินรบรุ่นต่อไป แต่ F ยี่สิบสอง Raptor กลับถูกยุติสายการผลิตลงค่อนข้างเร็ว เนื่องมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงมาก และการเปลี่ยนผ่านไปสู่เครื่องบินยุคที่ หก ที่ยกระดับเทคโนโลยีของตัวเครื่องบินรบไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับเคลื่อน การลอบเร้น อาวุธขั้นสูง และการจัดการความร้อนของเครื่องยนต์
Whoa. Recover yaw rate. Cover. Controls release. Recover yaw rate.
ในช่วงนานาสาระเพื่อนๆเคยสงสัยกันหรือไม่ว่า หากเกิดไฟไหม้ขึ้นภายในตัวเครื่องบิน หรือตามส่วนต่างๆของเครื่อง เขามีวิธีป้องกันหรือไม่ และมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ ในเครื่องบินพาณิชย์จะมีระบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเพลิงไหม้ดังนี้ ระบบตรวจจับความร้อนและไฟ ระบบท่อดับเพลิง ระบบตรวจจับความร้อน ระบบตรวจจับควัน ระบบตรวจจับควันในห้องสัมภาระ และระบบดับเพลิง ระบบตรวจจับควันในห้องน้ำ และระบบดับเพลิง ระบบตรวจจับควันที่หน่วยควบคุมการบิน อุปกรณ์ดับเพลิงพกพา ในห้องนักบิน และห้องผู้โดยสาร ในบริเวณเครื่องยนต์จะมีการติดตั้งระบบดับเพลิงไว้ด้วย รวมถึงบริเวณ เอ พี ยู หรือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ที่เป็นถังดับเพลิงทรงกลม โดยนักบินสามารถสั่งการจากแผงควบคุม มีระบบตรวจจับที่เป็นสายสัญญาณ A และ B หน่วยตรวจจับสัญญาณไฟ จะอยู่ด้านหน้า โดยจะเรียกว่า เอฟ ดี ยู ตัวอย่างเช่น หากเซ็นเซอร์ตรวจจับเพลิงไหม้ได้ที่บริเวณเครื่องยนต์ จะส่งสัญญาณไปที่หน่วย เอฟ ดี ยู และมีเสียงเตือนดังนี้
The squib discharge and eight lights.
นักบินจะกดปุ่มที่แผงควบคุมเพื่อตัดการทำงานของระบบไฮดรอลิก แรงดัน น้ำมัน และระบบไฟฟ้า จะมีปุ่ม squib คือการสั่งให้สารดับเพลิงในถัง เริ่มทำงานได้ โดยนักบินจะต้องมีการ test ระบบเหล่านี้ก่อนการปฏิบัติงานเสมอ และแน่นอนว่าในส่วนของ เอ พี ยู ก็มีปุ่ม Fire เช่นเดียวกัน เพื่อตัดระบบการทำงาน และเริ่มขั้นตอนการดับเพลิง และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ